การเมืองนี่คือมีแต่แต่ว่าคนและที่จะทำทำตามสัญญาเจ้าของโดยไม่มองไอ้คนข้างล่างทำกันไปตามกรรมทางวันที่บอกประจำ
พบกับมายได้เลยครับ
สวัสดีพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านค่ะ นานแล้วที่ไม่ได้พบพี่น้องในมุมนี้นะคะ
น้ำไหมครับน้ำไหมครับ
คิดถึงพี่น้องทุกท่าน วันนี้ หนูมีเรื่องสำคัญจริงๆที่ต้องมาพูด เรื่องสำคัญ ที่ต้องส่งสารถึงคนหลายหมู่เหล่าหลายกลุ่ม
โทษนะครับโทษนะครับโทษนะครับ
พี่น้องคะ หนูอยากให้พี่น้องทุกท่าน ตั้งใจสิ่งที่หนูจะพูดในวันนี้ให้ดี เพราะหนูหวังว่าการพูดของหนูในวันนี้ จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชน ต่อสถาบันการเมือง หรือแม้แต่ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เอง หนูอยากจะส่งสารสำคัญนี้ ให้ได้ตรง ถึงทุกคนให้ได้มากที่สุด เปรียบเสมือนว่าครั้งนี้เป็นการพูดของหนูครั้งสุดท้าย เราไม่มั่นใจในกระบวนการยุติธรรม หนูไม่มั่นใจว่าพรุ่งนี้ ศาลจะให้ประกันตัวไหมหากอัยการสั่งฟ้อง แต่พี่น้องคะ ขอให้พี่น้องเชื่อมั่นและศรัทธาในอำนาจของตัวเองเข้าไว้ และรับฟังรับฟังสารจากหนูในวันนี้ค่ะ เรียนประชาชนที่เคารพ ความรักที่ไม่มีขอบเขต รักอย่างไม่มีเงื่อนไข รักแล้วต้องทำใจทุกอย่าง แม้จะรู้ว่า คนรักทำผิด ก็ต้องหลับหูหลับตา แกล้งทำเป็นมองไม่เห็น จะรัก จะตามใจกันจนสุดทาง ไม่ตักเตือนกันอย่างนี้จริงๆใช่หรือไม่ ในฐานะ เราประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศ การพูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์นั้น เรา ควรจะต้องพูดถึง ได้ทั้งในแง่ของการสรรเสริญและในแง่ของการวิพากษ์วิจารณ์ นี่คือสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนไทยตามระบอบประชาธิปไตยที่มีสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญค่ะ กัลยาณมิตรที่ดีนั้น ย่อมต้องตักเตือนกันได้ เมื่อกษัตริย์ออกนอกลู่นอกทาง ประชาชนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีของกษัตริย์ ก็มีหน้าที่ต้องส่งเสียงตักเตือนกันค่ะ เรียนถึงฝ่ายอนุรักษ์นิยมหลากหลายท่าน กระแสความรักความชื่นชมในสถาบันพระมหากษัตริย์นั้น ที่เพียรพยายามสร้างสมกันมาอย่างยาวนานในรัชกาลก่อน จะมาหมดลงเพราะการขยายพระราชอำนาจของกษัตริย์ เพื่อให้กษัตริย์หนึ่งคนทำตามอำเภอใจอย่างไรก็ได้ในรัชกาลนี้ ซึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นนั้น นี่คือการขยับห่างออกจากความเป็นกษัตริย์ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยค่ะ อยากจะถามท่านทั้งหลายอย่างจริงใจ ว่าการแลกครั้งนี้ คุ้มแล้วใช่หรือไม่ ฝ่ายอนุรักษ์นิยมหลายคนที่ยังมีสตินั้น ก็พึงรู้ว่ามันไม่ได้คุ้มเสียเอาเสียเลย นอกจากจะไม่คุ้มแล้ว ยังพลอยพังทลายพินาศกันไปหมด นั่นก็เพราะต้องตามใจคนเพียงคนเดียว จากนี้
ได้กูไม่กราบหมากูไม่กราบหรอก
หนู ในนามประชาชนคนธรรมดา อยากจะขอถวายคำกราบบังคมทูลถึงกษัตริย์ ในฐานะประมุข ท่านควรครองตนเพื่อเป็นภาพลักษณ์ที่ดี เหมาะสมกับการเป็นประมุขของประเทศ
ยาวไปยาวไป
คนรอบตัวท่าน อาจไม่มีความกล้าหาญพอที่จะตักเตือนท่านอย่างตรงไปตรงมา แต่ประชาชนที่เป็นกัลยาณมิตรคนสุดท้ายของท่านกำลังส่งเสียงถึงท่าน ว่าท่านคะ ท่านกำลังนำสถาบันพระมหากษัตริย์ที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาหลายร้อยปี มาเสี่ยงบนหน้าตักเพียงเพราะท่านต้องการขยายพระราชอำนาจของท่านหรือ พระราชอำนาจของตัวท่านเอง ที่ท่านทำเพื่อทำตามอำเภอใจอย่างไรก็ได้
ของขึ้นแล้วนะเหรอ
ความโลภนี้ เกินพอดี หรือเปล่า อยากให้ท่านลองคิด ความโลภที่เกินพอดีนั้น แน่นอนว่าย่อมมาซึ่งความพินาศเช่นเดียวกัน
ได้แล้วฟ้ามีตา
ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ที่ท่านกำลังสร้างขึ้นนั้น
อยู่ไม่เกินห้าปีแล้ว
ท่าน ทวนเข็มนาฬิกา และเปราะบางจนเกินไป ผู้ที่มีวิสัยทัศน์ มองเห็นภาพในอนาคตก็พอจะคงทราบได้ไม่ยาก แม้การสร้างระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ อาจจะสร้างสำเร็จได้ในรัชกาลนี้
ใกล้ตายแล้วมัน
แต่ก็ย่อมที่จะพังลงได้ในรัชกาลต่อไป และเราเอง ก็ต่างรู้กันดีค่ะว่าการพังทลายลงนั้นน่าหวั่นใจเพียงใด ท่าน ต้องการปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้สถาบันพระมหากษัตริย์ กลับมาอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญอย่างแท้จริงหรือเปล่าเรื่องนี้ท่านต้องคิดดู หากท่านยอมปรับตัว หนูเชื่อเลยว่าการกระทำนั้นจะส่งผลต่อความศรัทธาของประชาชนทุกคนอย่างแน่นอนไม่ว่าจะในทางใดก็ตาม หากท่านมีความประสงค์อยากจะปรับปรุงแก้ไข ท่านจึงต้องจำเป็น ต้องมีการปรับปรุงแก้ไขในสามหัวข้อดังนี้ หนึ่ง เรื่องการทหาร ท่านคะ หนึ่งประเทศมีได้แค่กองทัพเดียวท่านจะแยกกองทัพออกไปเป็นของตัวเองแบบนี้ไม่ได้ ข้อที่สอง เรื่องการเมือง การแทรกแซง อยู่เบื้องหลังกลุ่มก้อนทางการเมืองกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ย่อมนำมาซึ่งความไม่พอใจของประชาชน การเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องทางการเมืองแม้จะทำให้มีอำนาจ แต่ก็เป็นอำนาจในระยะเวลาสั้นๆแค่นั้น แต่หากในระยะยาว บอกได้เลยว่าอำนาจนี้ย่อมนำมาซึ่งความเสื่อมโทรมของสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ
เสื่อมลงเสื่อมลงเสื่อมลง
ข้อสาม เรื่องการเงินและเศรษฐกิจ
กูเหนื่อย
ทรัพย์เท่าที่มีอยู่ใช้ เท่าไรก็ยังใช้ไม่หมด ทรัพย์สมบัติทรัพย์สมบัติของชาติที่ท่านเอาไป ซึ่งณปัจจุบันอยู่ในนามของท่าน ก็ขอให้โอนกลับคืนสู่ประชาชนเสียโดยไว ให้โอนกลับคืนมาเป็นสาธารณสมบัติของชาติ อย่าให้ต้องเกิดการแย่งชิงกัน ระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับประชาชนผู้เป็นเจ้าของทั้งทรัพย์สินที่แท้จริงและเจ้าของประเทศนี้เลย หากจะให้ย้ำอีกครั้ง
ฟังไว้นะเออ
ทรัพย์ที่ท่านมีอยู่ตอนนี้ใช้เท่าไหร่ก็ใช้ไม่หมด เพราะฉะนั้นขอย้ำอีกครั้งว่าทรัพย์ที่ท่านเอาไปได้โปรดโอนคืนมากลับเป็นของประชาชนด้วย
เอามาคืนกู กูตกงานแล้วเอามาคืนกู
ขอให้ท่าน ได้โปรดไตร่ตรองดูอีกครั้ง ว่าท่าน จะขยายพระราชอำนาจนี้ไปจนสุดขอบฟ้าเพื่ออะไรและเพื่อใคร หนู ในฐานะประชาชนคนธรรมดาคนหนึ่ง ขอยืนยันอย่างหนักแน่นว่า เราทุกคนในนามประชาชนนั้นคือเจ้าของประเทศตัวจริง หากสิ่งใด ที่มันให้เกิดความบาดหมาง ได้โปรดเถิดท่านหากท่านยังมองว่าตัวท่านเองเป็นประมุข ได้โปรดฟังเสียงเจ้าของประเทศตัวจริงด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ หนูมีบทกลอน อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศตัวจริงทุกคน
จัดไปลูกจัดไป
และฝากไปให้ถึงสถาบันการเมืองที่ยกตนข่มประชาชน
เออจัดไป
และอยากจะฝากไปให้ถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ควรเป็นหน้าตาและภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศนี้
ยาวไปยาวไปลูกยาวไป
มุ่งหมายตามล่าล้าง ดุจมิใช่คน หมายมุ่งปราบมวลชนลูกหลาน จบแล้วซึ่งอดทน กดขี่ ทวยราชเลิกหมอบกราบหมดสิ้นกษัตรา กราบทูลกระหม่อมแก้วตรับฟัง ถ้าหากหยุดยั้ง ก่อนช้า มิให้ทุกสิ่งพังพินาศดับสูญ พระสงฆ์ราชทั่วล่าแซ่สองยินดี ขอบคุณพี่น้องประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศทุกท่านค่ะขอให้ทุกคนเชื่อมั่นในอำนาจของตัวเองเข้าไว้ประเทศนี้เป็นของประชาชนขอบคุณค่ะ
ขอเสียงตบมือให้กับน้องไม้ ประเทศนี้เป็นของประชาชน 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 ความหวังของเรายังมีอยู่เสมอ การต่อสู้ไม่ว่าจะยาวนานแค่ไหน แต่วันนี้จงภูมิใจ ว่าประเทศนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วครับพี่น้อง พี่น้องครับ ยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวเรายังมีอีก อยากจะบอกพี่น้องประชาสัมพันธ์ก่อน